กลุ่มประมงตราดร่วมพันคนยื่นสี่ข้อเรียกร้องรัฐบาลผ่านผู้ว่าตราดจากนโยบายรัฐบาล ขู่หากไม่ได้ตามข้อเรียกร้องเตรียมหยุดทำประมง ตามมติสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย กลุ่มชาวประมงในจังหวัดตราดจำนวนหลายร้อยคนนำโดยนายณรงค์ ไชยศิริ เลขานุการนายกสมาคมการประมงจังหวัดตราด รวมตัวกันเสนอข้อเรียกร้องที่ได้รับความเดือดร้อนจากเรื่องโครงการแก้ไขปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมาย ขาดการรายงานและไร้การควบคุมผ่านจังหวัดตราด โดยมีนายณรงค์ ธีรจันทรางกูร ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยนายไชยยันต์ การสมเนตร ประมงจังหวัดตราด ร่วมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ารับฟังข้อเสนอและข้อเรียกร้องของชาวประมง นายณรงค์ระบุว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมาย ขาดการรายงานและไร้การควบคุม ส่งผลกระทบต่อชาวประมงในพื้นที่จังหวัดตราด จึงได้รวมตัวกันยื่นข้อเรียกร้องผ่านจังหวัดไปยังรัฐบาล นายอมรศักดิ์ วรวิจิตรพงศ์ นายกสมาคมประมงคลองใหญ่กล่าวว่าปัญหาดังกล่าว ทางกลุ่มได้ยื่นข้อเรียกร้องไปนั้นยังไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือแก้ไข โดยเรือประมงในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่กว่า แปดร้อย ลำ จะต้องหยุดทำประมงทั้งหมดตามมติสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย ซึ่งเรือบางลำในอำเภอคลองใหญ่ได้หยุดทำประมงไปแล้ว อย่างไรก็ตามยังมีข้อเรียกร้องในเรื่องที่ชาวประมงพื้นบ้าน ซึ่งเป็นเรือประมงขนาดเล็กเรียกร้องให้ลดหย่อนภาษีสรรพากรลงมาบ้าง ให้ผู้ประกอบการอยู่ได้และได้รวมตัวกันยื่นข้อเรียกร้องในครั้งนี้